พรสี่ประการ เมื่อเริ่มเรียนสำเร็จวิชาการ ในอดีตผู้ใหญ่มักสอนเด็ก ให้รู้จักร่ำลาครูบาอาจารย์ที่พร่ำสอน ท่านจะให้โอวาทตามประเพณีของชาวไทยพุทธ จะได้รับพรสี่ประการ มีจุดมุ่งหมายว่า ให้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนต่อท่านผู้ใหญ่ รู้จักไปลามาไหว้ จะได้มีระเบียบวินัย ประเพณีไทยก็จะได้รับรสอุตภรส เทศนาตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คนบางคนไม่รู้จักกาลเทศะ ไปก็ไม่ลา มาก็ไม่ไหว้ พรจึงไม่ได้ ของดีจึงไม่ได้รับเช่นกัน บุคคลประเภทนี้เรียกว่า คนไม่มีกุศลจิต บุคคลที่เป็นคนที่มีกุศลจิต บุคคลนั้นจะอ่อนน้อมต่อท่านผู้ใหญ่ ไปไหนก็ต้องลา มาก็ต้องไหว้ เป็นประเพณีนิยมของคนไทยชาวพุทธ คนนั้นจะได้รับพรสี่ประการ พระสงฆ์ท่านสวดว่า พรที่จะสิงสถิตเข้าไปอยู่ในบุคคลที่จะรับพรได้นั้น คนนั้นต้องอ่อนน้อมถ่อมตน นมัสการอยู่เสมอ ไหว้กราบอยู่เป็นนิจ เคารพนบนอบ บูชาผู้ใหญ่ เป็นนิจศีลทั้งต่อหน้าและลับหลัง คนนั้นจะได้รับพรสี่ประการแน่นอน คนทุกคนต้องการได้รับพร ข้อหนึ่ง ต้องการมีอายุมั่นขวัญยืน ข้อสอง ต้องการมีผิวพรรณผ่องใส ข้อสาม ต้องการให้โรคภัยไข้เจ็บหาย หรือไม่ก็ต้องการไม่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บเลย ยิ่งชอบ ข้อสี่ ต้องการให้กิจการของตนราบรื่น มีความเกษมสำราญในชีวิตในอนาคตเบื้องหน้า ต้องการได้รับพรอย่างนี้กันทั้งนั้น แต่บางคนไปปิดประตูพร ปิดประตูบ้านหมด ไม่อ่อนน้อมกับใครทั้งนั้น ไม่ไหว้ใคร ไม่เคารพผู้ใด มีปืน เอ็ม สิบหก ยิงคนตาย มีลูกกระสุนสิบนัด ยิงที่ไหน ตายที่นั่น ยิงไปสิบ เขาก็ฆ่าเราร้อย ท่านพกปืนเอาไว้ที่เอวทำไมให้หนักเปล่าประโยชน์ สู้เอาปืนพระพุทธเจ้าไม่ได้ อ่อนน้อมถ่อมตน ยิงไปเท่าใด ตายเรียบ โปรดคิดในมุมกลับ จะเห็นชัด ถ้าท่านอ่อนน้อมถ่อมตน ท่านจะได้รับพรสี่ประการอย่างแน่นอน อาตมาจะให้โอวาทเรื่องพรสี่ประการก่อน นอกเหนือจากนั้นแล้วจะให้ข้อคิดติดตัวท่านไป ขอท่านทั้งหลายจงได้รับพรดังต่อไปนี้ เรามีการไหว้กราบตลอดเวลาการจะได้รับพรสี่ประการดังกล่าว หมายความว่าเคารพผู้ใหญ่ กราบไหว้เสมอทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่มีสิ่งใดเคลือบแฝงแต่ประการใด ใจใสสะอาดบริสุทธิ์ ไม่โกรธผู้มีพระคุณ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้ขับบัญชา ความปรารถนาดีดังกล่าวแล้ว ท่านจะได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่เสมอ ไปไหนอ่อนน้อม มีประโยชน์หลายประการ คนเราจะมีดี มีหลักสามประการ ได้แก่ ข้อหนึ่ง เคารพผู้ใหญ่ ข้อสอง มีระเบียบวินัย มันเกิดขึ้นเอง ข้อสาม วัฒนธรรมที่มีอยู่ในจิตใจและสันดาน มันก็เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ถ้าคนไทยไม่เคารพผู้ใหญ่ ขาดระเบียบวินัย วัฒนธรรมของชาติไทยก็จะหมดไป ขาดการเคารพซึ่งกันและกัน จึงมีจารีตประเพณีการอโหสิกรรม ขอให้ท่านทั้งหลายนำไปใช้ ไปก็มา ลาก็ไหว้ มีอะไรก็ต้องให้อภัยกัน หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ สอนลูกสอนหลาน อยากให้เรียนหนังสือเก่ง สอนให้สวดมนต์ก่อน บูชาพระได้รับพรสี่ประการ เช่น ปลูกนิสัยลูกให้ลูกมีระเบียบวินัย ถ้าบุคคลใดหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ มีระเบียบแบบแผนอันดีงาม วินัยจะตามขึ้นมา ด้วยการเคารพทำให้เป็นนิสัย เพื่อปลูกสร้างลูกในอนาคต ให้ลูกมีระเบียบวินัยตามขึ้นมาโดยอัตโนมัติ รู้จำไว้ก่อน โตขึ้นไปแล้วจะรู้แจ้งคือคิดได้ โตกว่านั้นมีครอบครัว เขาจะรู้จริงใจ แสดงออกเป็นคนจริง ปลูกนิสัยลูกไว้ให้ได้ มีประโยชน์มาก อย่าไปหลงระเริงอย่างอื่นเลย พี่น้องเอ๋ย อุตส่าห์ตั้งอกตั้งใจ ทำให้ลูกหลานรู้จักรับผิดชอบได้อย่างดีที่สุด คือนิสัยของเขา เหมือนปลูกต้นไม้ พ่อแม่เราเป็นผู้นำ เราต้องปลูกสร้างต้นไม้ เหมือนปลูกสร้างลูกทำนองนี้ โบราณท่านว่าไว้ รักลูกคิดปลูกฝัง ให้ลูกตั้งตน ฝึกรีบศึกษา ให้ลูกได้ดีหนอ มีปัญญา ให้ลูกตั้งตนได้เป็นคนดี ต้นไม้ต้องปลูกแต่เล็กๆ ไปปลูกตอนโต โตแล้วแย่มาก ปลูกไม่ขึ้น ถ้าเราไปปลูกสร้างมันไม่ดี ปลูกในกระถาง มันก็ขึ้นในกระถาง ปลูกถี่ มันก็ขึ้นถี่ ปลูกห่างก็ขึ้นห่าง และต้นไม้มันโตแล้ว เราจะไปด่ามันว่าขึ้นไม่เป็นระเบียบ ถ้าต้นไม้มันพูดได้ มันก็จะถามว่าใครเป็นคนปลูก อาตมาขอฝากท่านทั้งหลายเอาไว้ โปรดหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ มันจะเกิดนิสัยขึ้นเอง ไม่ต้องสวดอะไรมากมาย ที่ขลังมาก คือพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พาหุงมหากา ไม่ต้องไปหาหลวงพ่อที่ไหน มันศักดิ์สิทธิ์ที่เรา พระจะช่วยเราได้หรือ ตัวเรานี่ศักดิ์สิทธิ์และดีกว่าคนอื่น ต้องนึกอย่างนี้ ไม่ใช่อวดดีนะ แต่เรามีดี ไม่ใช่ดีแต่ของเขา ของเราก็ดี ไม่ใช่มีแต่ความรู้ของท่าน ความรู้ของเราก็มี ลับสมอง ลับมีเสียบ้าง บางคนแก่จนอายุเก้าสิบปี แล้วฟันยังดีอยู่เลย สำคัญไม่เอาไหน แก่เลยเสื่อมถึงจิตใจ ด่าลูกด่าหลาน นี่คนประเภทนี้ไม่ฝึกจิต ฝึกแต่อย่างอื่น ไม่ได้ฝึกกัน มากมายก็ฝึกฝนกันต่อไป อายุมาก แก่แล้วต้องยิ่งฝึก ฝึกที่จิตให้ได้ผล หนักเข้า แก่ไปแล้ว กินก็รู้ นอนก็รู้ ทำอะไรก็รู้ สติปัญญาดี มาเดี๋ยวนี้ คนตามหมู่บ้านอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี กินแล้วก็ว่าไม่ได้กิน หลงไหลชัยชร บ้าบอคอแตก ไม่เอาไหน บ่นลูกบ่นหลานวันยังค่ำ คืนยันรุ่ง เพราะไม่ฝึกจิต จิตไม่ดี สังขารเสื่อมยังไม่พอ จิตใจเสื่อมแล้วก็เลวลง มันอยู่ที่ใจของเราอย่างแน่นอน ขอให้ตั้งใจที่จุดนี้ ถ้าต้องการเจริญก้าวหน้าก็ขอฝากไว้ด้วยนะ คนเรามีสองก้าว จะก้าวขึ้นหรือก้าวลงน้ำก็ก้าวไปเลย ไม่ต้องโผล่ ดำรงต่อไปไม่ต้องลืมตาอ้าปากแต่ประการใด ก้าวลงมันง่ายดี ก้าวขึ้นมันยาก ของดีมันต้องยาก ของชั่วมันง่าย หลั่งไหลไปตามที่ต่ำ ได้สมปรารถนา โดยในดังที่กล่าวนี้ อันมีความสำคัญมากที่จะหันเห นี้บอกให้สอนลูกหลาน ต้องการจะบรรจุงานไม่ต้องไปวิ่งเต้น ดูลูกเสียก่อน กุศลเพียงพอหรือเปล่า ต้องให้เพิ่มกุศล ตัวอย่าง เรียนจบครู สวดมนต์เข้าเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นครู ทำงานธนาคารก็ได้ บริษัทอื่นก็ได้ เดี๋ยวก็มีคนรับ บางคนบอกว่า หลวงพ่อ ผมไม่ได้งานเลย ไปสมัครตั้งหลายแห่ง สอบได้แล้วก็ไม่ได้บรรจุ สอบสำรองไว้ก็ไม่เรียก อาตมาจึงให้นั่งเจริญพระกรรมฐาน พอนั่งได้เจ็ดวันผ่านไป พวกมาตามแล้ว รีบไปเข้าทำงาน เขาเรียกตัวแล้ว บางคนที่จริงไม่ชอบ กลับไปชอบเอาที่ไม่จริง ชอบหลอกลวงกัน ของดีของตัวเรากลับไม่ชอบเอาออกมาใช้ ชอบเก็บไว้ทำกำปั่น อาตมาขอให้เพชรท่านไปติดตัว เพชรนี้ไม่ต้องไปฝากธนาคาร ติดตัวไปได้ทุกที่ ส่องแสงเป็นประกายได้ด้วย เพชรที่ว่านี้ก็คือธรรมะ ใจเด็ดคือสัจจะ เป็นคนจริงแสดงออกมาเป็นเพชร เด็ดเอาไปเลย มีความหมาย ซื่อสัตย์สุจริต เป็นนิจขยัน ประหยัดให้มั่น หันหลังให้อบาย ไม่ต้องเอาตำรวจมาอารักขา นั่นแหละเพชร ขอฝากเรื่องการอ่อนน้อมไว้แก่ท่านทั้งหลาย อาตมาขอยกตัวอย่าง มีทหารปืนใหญ่คนหนึ่ง ยศนายพันโท ขับรถมา มีเครื่องพิมพ์ดีดเอกสารมากมาย เขาไม่มีคนติดตามมา พอดีมีพลทหารคนหนึ่ง นุ่งห่มเสื้อผ้ารุ่มร่าม กระดุมเสื้อก็ยังไม่ใส่ ผมก็ไม่ได้หวี วิ่งออกไป อาตมาอยู่ใกล้เหตุการณ์พอดี เขาบอกว่า สวัสดีครับ ยกมือไหว้ แต่ไม่ได้ทำวันทยาหัตถ์ แล้วเขาก็เข้าไปช่วยยกเข้าของดังกล่าว แต่ผู้บังคับกองพันคนนั้นกลับทำหน้าตึง ทหารแต่งตัวไม่เรียบร้อยเสียวินัย นายทหารคนนั้นสวนทันควัน ท่านผู้พันจะให้ผมเรียบร้อยได้อย่างไร ผมกำลังแต่งตัว แต่ท่านก็มาคนเดียว ผมเห็นไม่มีใครช่วย ผมก็เลยรีบมาช่วย ท่านยังจะว่าผมอีก ผู้บังคับกองพันถามว่าชื่ออะไร อยู่กองไหน จดชื่อเลย ในเวลาต่อมา นายพันโทย้ายเข้ากรุงเทพ ได้เลื่อนเป็นนายพลเอก ฝ่ายพลทหารนั้น เมื่อปลดทหารเกณฑ์ก็ออกไปอยู่บ้าน มีลูกมีหลานติดต่อกับนายพลโทเรื่อยไป มีลูกห้าคน นายพลคนนั้นส่งเรียนหมด เดี๋ยวนี้ทำงานเป็นใหญ่เป็นโต นี่แหละ อย่านิ่งดูดาย ผู้บังคับบัญชาแม้มีหลายคน เห็นเขาทำอะไรช่วยเลย ตำรานี้แม่น ไม่เสียแรงเปล่า อย่างที่พลทหารมีลูกห้าคน นายพลใหญ่ส่งเรียนหมด ช่วยส่งเรียนแล้วยังฝากงานให้หมด นี่เพียงแค่ช่วยด้วยแรงกายเท่านั้นนะ ไม่ได้มีอะไร ไม่มีเงินมีทองไปให้เขาหรอก มันมีเยื่อใยไม่เหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัว ท่านทั้งหลาย โปรดอย่านิ่งดูดาย ถ้าต้องการความก้าวหน้า มันต้องก้าวหน้าพร้อมกัน ถ้าเราสนใจผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาก็จะสนใจเรา นี่ธรรมะตัวเดียวนะ เอาไปใช้ได้ คนเราต้องพึ่งพาอาศัยกัน เราต้องพึ่งพาตัวเองแต่ผู้เดียวมันไม่ได้ รำวงมันต้องมีกลอง มีฉิ่ง มีฉับ มีกรับ มีแกระ มันจะกระโดดไปได้นะ ผู้ใหญ่เขาช่วยพูดให้เราได้ เอาคาถาของพระพุทธเจ้าไปใช้ คืออ่อนน้อมถ่อมตน ความขลังจะมีได้ต้องนำไปปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติไม่ได้ จะกลับกลายเป็นความขลังของพระอาจารย์ แต่กลับกลายเป็นความคลั่งของลูกศิษย์ที่ไม่เอาไหน มันเป็นเช่นนี้ เรื่องการอ่อนน้อมถ่อมตน จะยกตัวอย่างอีกสักเรื่องหนึ่ง ที่ศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรี อาตมาไปนั่งที่ห้องศึกษาธิการ สมัยก่อนนั้นเป็นอาคารชั้นเดียว มีผู้กำกับนายพันตำรวจเอก แต่งตัวเต็มยศ สมัยนั้นท่านมาติดต่อเรื่องธุระเด็กเข้าโรงเรียน มาถึงพูดเสียงดังฟังชัดว่า เฮ้ย เรื่องงานอั๊วเสร็จหรือยัง เรื่องเด็กเข้าโรงเรียนเสร็จหรือยัง เสมียนหน้าห้องบอก ยังไม่เสร็จเลย น่าจะพึ่งพาอาศัยกันได้บ้าง อั๊วเป็นผู้กำกับนะ เสมียนบอก ทราบดีครับ ผมรู้ อีกสักครู่หนึ่ง เขาก็บอกว่า ท่านครับ อีกเจ็ดวันค่อยมาเอา เรื่องยังไม่เสร็จ ศึกษาธิการจังหวัดไม่ค่อยอยู่ ไม่มีใครเซ็น ผู้ว่าราชการก็ไปราชการบ่อย ไม่ได้เซ็น แท้จริง เรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสมียนหน้าห้องบอกอาตมา ส่งเรื่องเก็บไว้ เสร็จแล้วแต่ยังไม่ให้ อีกสักประเดี๋ยวหนึ่ง หัวหน้าศาลมาแล้ว นายเทียบ นองบุญนาค เป็นหัวหน้าศาล เปรียญธรรมหกประโยค สี่ขีดใหญ่ มีแฟ้มมาเหมือนกัน อาตมารู้จัก พอขึ้นบันไดแล้ว เปิดหมวกเลย สวัสดีครับ ไหว้เสมียนเลย พวกเสมียนขนหัวลุก วันนี้ขี้กลากขึ้นแน่ หัวหน้าศาลมาไหว้ อาตมานั่งอยู่ตรงนั้น อาตมาสงสัย หัวหน้าศาลขีดใหญ่ แต่งตัวเต็มที่มาเลย เพิ่งลงมาจากบัลลังก์ มาธุระเรื่องเด็กเข้าโรงเรียน เรื่องเดียวกันแต่คนละราย เรื่องยังไม่เกิดเลย ทำให้เกิดได้เพราะเสมียนเดินเรื่องให้ ผู้ช่วยเซ็น ศึกษาธิการเซ็น ผู้ว่าราชการเซ็น เสมียนบอก เรียบร้อยแล้วครับ หัวหน้าศาลบอก ขอบพระคุณอย่างสูงครับ มีอะไรบอกผมนะครับ รับใช้ได้ทุกประการ ผมรับใช้ได้ครับ ถ้ามีโอกาส ขนาดเป็นถึงหัวหน้าศาล จะรับใช้ชั้นจัตวาสองขีดเล็กๆ หลายวันต่อมา อาตมาพบหัวหน้าศาลจึงถามว่า วันก่อนนั้นทำไมไปไหว้เสมียน ท่านบอกว่า เรามันคนละหน้าที่ ผมมันเป็นใหญ่ เฉพาะตอนอยู่บนบัลลังก์ พอลงจากบัลลังก์แล้วก็เป็นราษฎรเต็มขั้น ไม่มีความหมาย มีความหมายต่อเมื่อขึ้นบัลลังก์ว่าราชการต่างพระเนตรพระกรรณ ท่านว่าอย่างนั้น เราจะให้เขาช่วยเราต้องอย่างนี้ เอาคาถาพระพุทธเจ้ามาใช้ อ่อนน้อมถ่อมตน อย่าลืมพระกรรมฐาน จะเป็นประโยชน์แก่ชีวิตในครอบครัว ทำให้ก้าวหน้าต่อไป ก้าวหน้ามีอยู่เก้าข้อ เหมือนเรานิมนต์พระเก้ารูปมาเป็นก้าวหน้า แต่เจ้าภาพก้าวลง มันจะมีความหมาย ไม่ใช่พระเก้ารูป สวดมนต์แล้วจะทำให้งานของเราเจริญนะ ถ้าเราไม่เอาไหนแต่ประการใด ขอให้ปฏิบัติตามข้อนี้ ข้อหนึ่ง ขยันเอาการ สอง งานสะอาด สาม ฉลาดรอบคอบ สี่ ชอบระวัง ห้า ตั้งใจตรง หก ทรงศีลธรรม เจ็ด ต้องนำทางให้ถูก แปด ต้องปลูกสติ เก้า ต้องดำริชอบทุกประการ ขอให้นำไปใช้นะ ไม่จำเป็นต้องนิมนต์พระมาเก้ารูป ถ้าพระวัดนั้นมีสองรูป จะเอาเก้าที่ไหน สำคัญที่พระวัดนั้นมีเก้ารูปเก้าหน้า แต่เจ้าของบ้านก้าวลง เวลาพระมาสวดมนต์ เจ้าภาพกำลังดื่มสุรายาเมา อยู่ใต้ถุนไม่เอาไหน พิธีกรอาราธนาศีลไปแล้ว พอเสร็จพิธี เจ้าภาพให้คนอื่นถวายของแทน นี่ก้าวลงแล้วนะ ไม่ได้รับพร มีหลายบ้านที่อาตมามีประสบการณ์ไปเห็นมา เจ้าภาพไม่เอาไหนเลย ไปทำบุญทำไม เสียงานเสียเงินเปล่าๆ อาตมาเคยถามพระว่า ก้าวหน้ามันมีอะไรบ้าง พระตอบไม่ถูก ต้องมีเก้าข้อ ก้าวหน้าการงานก็จะเจริญ ครอบครัวก็จะมีความสุข ลูกก็ดี วิชาสมค่าปรารถนาทุกประการ เก้าข้อนี้อย่างแน่นอน ขอให้ท่านทั้งหลายนำไปใช้จะได้ก้าวหน้า สู่ความเจริญ วัฒนาสถาพรต่อไปด้วยวิธีนี้